โอ้ยลืมลืมลืมทุกคนเอ้ยลืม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 ลงคลิป <laughs> ลืมลงคลิปพะนะพะนะเอาจังสิละเอ้าเบิ้งไอติมไปก่อนวันนี้เราได้กินไอศครีมนะเราไปที่ร้านหมูกระทะร้านหนึ่งไปกับยานีสองคนอยู่ซื้อนอนนอนนอนซุ่มกันนอนซุ่มกันตอนกลางวันป้าป้า เข้าไปกินหมูกระทะป่ะว่าสั่นยายนิดว่าเอาไปกับไปตัวยายสี่โมงครึ่งเด้อไปฮอดร้านห้าโมงเปิดร้านเปิดพอดีกินจักชั่วโมงครึ่งแล้วก็เมือบ้านตัวเฮาได้ได้ได้ว่าสั่นโทรไปตอนหายายนิดตอนสี่โมงครึ่งยายนิดแล้วไปแล้วแล้วพร้อมแล้วว่าสั่น <laughs> ทุกคนยายนิดอยากกิน <laughs> ถามไปถามมาเพิ่นว่าจังสิล่ะยายเจ้าคือพาข่อยมากินแนวอิ่มแนวเต็มแท้ตั้งบุฟเฟ่หมูกระทะได้กินมาซุอย่างจัก อารมณ์อยากว่าออกมาอัน ชมบรรยากาศข้างนอกขี่รถเล่นว่าซั่นเอาเจ้าคือเสนออันเมนูหมูกระทะมาสนะเจ้าอยากแบบว่าขี่รถเล่นซื่อๆจักจักสิไปไสเพิ่นนะ <laughs> ล่าสุดอยากออกจากบ้านยายนิดความยายนิดอยากออกจากบ้านทุกคนเอ้ยกินหมูกระทะเราก็อร่อยดีอร่อยหมีพีมันคุณภาพอยู่ทุกคนแต่มันอาจจะแบบตามราคาเนาะ ราคาอาจจะไม่แรงมากตัวกุ้งอาจจะเล็กลงนิดนึงแต่มันก็มีอะไรเงี้ยทุกคนแต่เฮ้ย ไอศครีมอร่อยวันนี้เราได้กินไอศครีมทุกครั้งเรามา ไม่ใช่ทุกครั้งที่ครั้งที่แล้วเราก็มากับน้องนะเราก็ได้กินไอศครีมแต่ก่อนหน้านี้เราไปสองสามครั้งเราไม่ได้กินไอศครีมเนื่องจากว่า มันแข็งอะทุกคนมันตักบ่ได้ก็เลยถามเจ้าของร้านอยู่ตอนตักบ่ได้นะว่าพี่พี่ ไอศครีมมันตักไม่ได้ไหมหนูไม่ได้กินไอศครีมเลยว่าสั้นไปบอกกับเขา <laughs> เจ้าของร้านก็ตอบว่าว่า เออแจ้งช่างมาดูตู้แช่ให้แล้วครับมันความเย็นจัดมันไม่ตัดก็เลยว่ากันอยู่ว่าเอ้าบ่ตัดหรอกคือบ่ถอดปลั๊กตอนสิบริการพนักงานว่า เขาก็เข้าใจได้ว่าเออมันอาจจะเสียเนาะถ้าแบบว่าเสียบเสียบปักปักเอ้ยเสียบเสียบถอดถอดปลั๊กไฟอะไรเงี้ยเขาก็บ่เป็นอย่างเอาบ่กินบ่บ่แข็งแรงบ่ได้กินอ่ะก้อนน่ะเนี่ยแต่ทุกวันนี้เราได้กินแล้วนะคะคนบอบบางก็ได้กิน <laughs> เพราะว่ามันเป็นปกติแล้วเขาน่าจะซ่อมแหละทุกคนแต่เราแอบคิดกันอยู่กับเพื่อนที่มาก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้กินไอศครีมบอกว่ามันเป็นเทคนิคในการขายว่าสั้น <laughs> มันก็ลดค่าใช้จ่ายได้อยู่พะนะ <laughs> โอ้ยส่งก็กินไปแต่แซ่บแต่ทุกคนเลยเฮ้ยแซ่บอีหลีเหรอแซ่บแต่นายกินได้มัดมือนี่วันนี้นะเรากินเนื้อสไลด์อร่อยมากทุกคนอย่างอื่นเราไม่ค่อยกินเลยยายนิดมากินจากกุ้งสิบตัวนี่แหละหมูอยู่ถาดนึงส่งก็กินเนื้อสไลด์สักสองถาดนี่แหละกุ้งสมว่ากิน <laughs> แล้วก็มีหมึกกรอบมีผ้าขี้ริ้วหั่นซอยแล้วก็มีอะไรอีกนะแมงกะพรุนเหรอทุกคนเออมันก็อร่อยดีนะสรุปคืออร่อยแหละทุกคนวันนี้อิ่มหมีพีมันปากมันแบบแบบอยู่ <laughs> ยายนิดนางเวิงนางเฝ้าส่งกระทั่งกินทั้งเงินทายทอดสดไปน้ำเนาะส่งกันเลยกินสาจักหน่อยหนึ่งยายนิดแล้วกันเลยนางถ่าอันละทุกคนอันเมื่อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อส่งไปเฮ็ดงานก่อนจ้าบ๊ายบายทุกคนเด้อ